พอดแคสต์ เสียงเงียบในวัดร้าง เสียงลมหิว แผ่วเบาดังแทรกผ่านกิ่งไม้ ดนตรีพื้นหลังหลอนสั่นชวนขนลุก มีใครบ้างที่ไม่เคยเดินผ่านวัดในยามค่ำคืน แล้วรู้สึกเหมือนถูกมองจากเงามืดหลังเจดีย์หรือได้ยินเสียงกระซิบจากโบสถ์ที่ถูกทิ้งร้าง เรื่องเล่าที่กำลังจะเริ่มต้นนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน ไม่ใช่แค่เรื่องที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมา แต่มันเกิดขึ้นจริงกับกลุ่มคนธรรมดาที่คิดว่าวัด คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และปลอดภัยที่สุดในโลก บทแรก กุฏิเก่าและพระเงา เสียงฝีเท้าดังเบาๆไปตามทางเดินปูนแตกร้าว ระหว่างกุฏิเก่า ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อทิว เป็นนักศึกษาปริญญาโทด้านโบราณคดี เขาได้รับทุนวิจัยเพื่อมาเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมโบราณในวัดร้างแห่งหนึ่ง วัดนี้อยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีพระประจำพรรษา แต่ยังมีเจ้าอาวาสชราท่านหนึ่งที่ดูแลอยู่เงียบๆ วันที่เขาไปถึง ท้องฟ้าครึ้มเมฆ แสงสว่างดูอ่อนแรงอย่างประหลาด เขาพักในกุฏิไม้หลังหนึ่งที่อยู่ใกล้กับเจดีย์เก่า กุฏินั้นเหมือนไม่เคยมีใครใช้มานาน กลิ่นฝุ่นและไม้ผุอบอวนไปทั้งห้อง ตอนกลางคืน เขาได้ยินเสียงพระสวดเบาๆจากกุฏิข้างๆ ทั้งที่ไม่มีพระรูปอื่นอยู่ เช้าถัดมาเขาถามหลวงตาชราเกี่ยวกับเสียงเมื่อคืน หลวงตายิ้มจางๆและพูดว่า บางสิ่ง บางอย่างที่นี่ยังไม่จากไป ทิวไม่เข้าใจนัก แต่ก็บันทึกข้อมูลต่อ คืนนั้นเขาอดใจไม่ไหว ลุกขึ้นเดินตามเสียงสวดไปเรื่อยๆ จนถึงกุฏิที่อยู่ริมสุดของแถว กุฏินั้นประตูเปิดแง้ม และไม่มีใครอยู่ ทันใดนั้น เขาเห็นเงาร่างพระรูปหนึ่ง นั่งหันหลังอยู่กลางห้อง เขาเอ่ยถามเบาๆ แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ ร่างนั้นค่อยๆลุกขึ้น เดินออกจากห้อง แต่ไม่มีเท้า ไม่มีเงา เขาวิ่งกลับมาที่กุฏิของตน ปิดประตูแน่น และคืนนั้นเขาไม่ได้หลับแม้แต่นาทีเดียว บทที่สอง โบสถ์ที่ปิดตาย ตาย หญิงสาวผู้สนใจการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมโบราณ เธอเดินทางมาที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเล็กๆ เพื่อตามรอยภาพวาดฝาผนังที่คนเฒ่าคนแก่เคยเล่าถึงว่า มีบางสิ่งที่ไม่ควรถ่าย วัดนี้มีโบสถ์ที่ปิดตายด้วยโซ่เหล็กเอาเก่า และมีแผ่นไม้กั้นไว้แน่นหนา เธอถามพระในวัดว่าทำไมโบสถ์นั้นถึงไม่เปิด พระท่านหนึ่งพูดว่า เพราะมีบางสิ่งที่เคยออกมา แล้วก็ไม่พูดต่อ ในใจของต่ายเต็มไปด้วยความอยากรู้ เธอรอจนค่ำแล้วแอบเข้าไปทางหน้าต่างที่พังเบาๆ เธอส่องไฟเข้าไปด้านใน เห็นภาพจิตรกรรมสีจางๆที่ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวตามแสง ทันใดนั้น เสียงดึง เหมือนมีคนตบผนังจากด้านใน เธอสะดุ้ง หันกลับ แต่ไม่มีใครอยู่ ด้านในเธอมองเห็นเงาสีดำเคลื่อนเข้ามาใกล้จากผนังด้านใน เงานั้นไม่มีรูป ไม่มีหน้า ไม่มีเสียง เธอรีบหนีออกมา หัวใจเต้นรัวไม่หยุด ตั้งแต่วันนั้น เธอไม่เคยแตะกล้องอีกเลย บทที่สามศพในโลงที่ไม่มีคนตาย หมอริน แพทย์อาสาที่เคยเข้ามาช่วยรักษาพระในวัดชนบท เธอได้รับเชิญให้มาดูอาการพระรูปหนึ่งที่มีอาการแปลกๆ คือ ไม่พูด ไม่กิน และเหมือนจะไม่รับรู้โลกภายนอก เมื่อเธอมาถึงวัด เธอรู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ เหมือนมีเสียงกระซิบเบาๆตามลม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่รอบตัว พระที่อาพาธนั่งนิ่งอยู่หน้ากุฏิใต้ต้นโพ ใบหน้าเรียบเฉย แต่ดวงตาว่างเปล่าราวกับไม่ใช่คน หมอรินพยายามพูดคุย แต่อีกฝ่ายไม่ตอบ จนเธอสังเกตเห็นสิ่งหนึ่ง คือ เงาของพระรูปนั้น สะท้อนกลับหัวลงพื้น คืนนั้นเธอพักค้างที่วัดมีพระรูปหนึ่งเล่าให้ฟังว่าโลงในศาลาใหญ่ถูกเปิดอยู่เสมอ ทั้งที่ไม่มีงานศพ และพระบางรูปได้ยินเสียงคนร้องไห้จากในโลง เธอไม่เชื่อจึงไปตรวจดู เมื่อเปิดฝาโลง เธอเห็นร่างคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร หน้าและจนจำไม่ได้ และเมื่อเธอหันกลับจะเดินออก ศพในโลงลืมตาขึ้น บทสรุป วัดไม่ใช่เพียงที่สงบเสมอไป ในวัดบางแห่งยังมีสิ่งที่ไม่ยอมจากไป ยังมีเสียงที่ไม่อยากถูกลืม ยังมีเงาที่เฝ้ารอให้ใครสักคนได้พบเห็น ไม่ว่าจะเป็นพระ เณร ชาวบ้าน หรือผู้มาเยือน เมื่อค่ำคืนตกลงมา ความศักดิ์สิทธิ์และความน่าสะพรึงบางทีก็เดินเคียงข้างกัน หากคุณมีโอกาสเดินเข้าไปในวัดร้างหรือวัดเก่า ลองตั้งใจฟังเงียบๆ และคุณอาจได้ยินเสียงที่ไม่ควรได้ยิน หรือเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น แต่จงจำไว้ว่า เมื่อได้เห็นแล้ว เขาก็เห็นคุณเช่นกัน เสียงดนตรีจางหาย เสียงระฆังลางๆดังจากที่ไกล หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กดติดตามไว้แล้วรอเรื่องเล่าหลอนชุดถัดไป เราจะพาคุณไปยังโรงเรียนร้าง บ้านกลางป่า โรงพยาบาลลึกลับ และสถานที่ที่ไม่มีชื่อบนแผนที่ ขอบคุณที่รับฟัง จงระวังในความเงียบ